ท่านผู้ชมครับในที่สุดก็คอนเฟิร์มอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน Volleyball Nations League 2024 รอบ Final ซึ่งจะจัดขึ้นที่กรุงเทพประเทศไทยของเราครับ โดยในวันนี้ครับ 30 มกราคม 2567 สำนักข่าวต่างๆในประเทศไทยครับต่างก็พร้อมกันเผยแพร่ข่าว ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยได้รับการคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน Volleyball Nations League รอบ Final อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20-23 มิถุนายน โดยทั้งสื่อมวลชนสำนักต่างๆครับได้รับการเชิญจากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ในการเข้าร่วมงานแถลงข่าว การคว้าสิทธิ์จัดการแข่งขัน Volleyball Nations League 2024 รอบ Final อย่างเป็นทางการครับ โดยจะแถลงขึ้นในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ครับท่านผู้ชมครับ ถือว่านี่เป็นข่าวบทสรุปกระแสข่าวลือเกี่ยวกับการพลาดหวังการเป็นเจ้าภาพของไทย ซึ่งเกิดขึ้นตลอด 2-3 เดือนที่ผ่านมาเลยครับ เพราะก็ต้องบอกว่าข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยเล่นเอาคนไทยผิดหวังไปตามๆกันครับ เมื่อประกาศเจ้าภาพจัดการแข่งขัน 3 สนามแรก ไม่มีชื่อประเทศไทยอยู่ในนั้นครับ ซึ่งก็ถือว่าผิดปกติอย่างมหันต์นะครับ เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยไทยจะเป็นหนึ่งในสนามที่ทางวอลเลย์บอลโลกต้องเลือกให้เป็นเจ้าภาพทุกปีครับ เนื่องจากกระแสความนิยม เรตติ้ง ภาพความงดงาม และผลประโยชน์ทางการตลาดมหาศาล จากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยครับทำให้หลายคนเนี่ยก็คาดหมายครับว่าไทยเนี่ยจะต้องได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพในรอบสุดท้ายแน่ๆ เพราะ 3 สนามแรกเนี่ยเราไม่ได้รับการคัดเลือกครับ แต่แล้วถ้าใครติดตามข่าวเนี่ยก็จะรู้ว่าในเวลาต่อมาเราก็เริ่มตังหงิดใจครับ แล้วก็เริ่มรู้สึกผิดหวังไปตามๆกันครับ เมื่อมีแหล่งข่าววอลเลย์บอลของต่างประเทศเนี่ยเขาเริ่มระบุครับว่า Nations League รอบ Final จะจัดขึ้นที่ประเทศจีนไม่ใช่ประเทศไทยครับ โดยเฉพาะวงในหรือว่า คนที่เขาอยู่ในแวดวงวอลเลย์บอลต่างประเทศบางคน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ก็มีการพูดว่าประเทศจีนแน่ๆที่จะได้รับการคัดเลือกครับ ไม่มีการพูดถึงประเทศไทยเลย นั่นก็ทำให้แฟนๆเนี่ยก็ช็อกไปตามๆกันเป็นอย่างมากครับ เพราะเราก็ไม่คาดคิดครับว่าเราจะถูกมองข้ามในฐานะของการเป็นประเทศที่เป็นฐานการตลาดที่สำคัญมากๆของวอลเลย์บอลโลกครับ จนกระทั่งเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับ กระแสข่าวก็เริ่มพลิกกลับครับ เนื่องจากทางผู้บริหารของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เริ่มให้ข่าวนะครับกับสื่อมวลชนไปในทิศทางเดียวกัน ถึงการที่ไทยได้รับการคัดเลือก แต่ยังไม่ชัวร์แน่นอน 100% นะครับ เหลือเพียงข้อตกลงในเชิงเทคนิคเกี่ยวกับการบริหารจัดการและสิทธิประโยชน์ต่างๆครับระหว่างวอลเลย์บอลโลกกับประเทศไทย ซึ่งช่วงก่อนปีใหม่ครับท่านสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้ออกมากล่าวถึงการจัดการแข่งขันครับว่าเหลือเพียงแค่การเจรจาเท่านั้นว่าการจัดการแข่งขันจะเป็นของฝั่งสมาคมหรือทางเอกชนที่จะได้เป็นเจ้าภาพดำเนินการในการจัดงานนี้นะครับ โดยท่านสมพรเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ครับว่าการเป็นเจ้าภาพการแข่งขัน VNL 2024 เนี่ยตอนนี้อยู่ในช่วงของการคุยเรื่องรายละเอียดกับสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติครับซึ่งเชื่อว่าน่าจะภายในสัปดาห์นี้ไม่เกินสัปดาห์หน้าก็คงจะมีความชัดเจนในเรื่องของการเป็นเจ้าภาพโดยโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าภาพเชื่อว่าไทยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงมากครับ ส่วนในเรื่องของการแข่งกับเอกชนไม่มีปัญหาเลยครับเพราะการจัดการแข่งขันมันเป็นเรื่องระหว่างสมาคมกับ Volleyball World ส่วนภาคเอกชน เป็นเรื่องของทาง Volleyball World ว่าจะประสานตรงนี้เองซึ่งไม่เกี่ยวกับสมาคมครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์หรือสิ่งที่จะเป็นไปได้หรือไม่ได้ก็คือเรื่องของสมาคมกับ Volleyball World นั่นเอง ซึ่งทิศทางท่านผู้ชมครับในเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยถ้าใครติดตามข่าวก็จะเห็นว่ามีนักข่าวชาวอิตาลีครับที่ชื่อว่าอเลสซานโดร การอตตาครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นผู้ที่คว่ำวอร์ดในวงการวอลเลย์บอลระดับโลกครับแล้วก็ ข่าวที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยข่าวต่างๆเนี่ยมักจะไม่ผิดพลาดเลยนะครับในอดีตที่ผ่านมาซึ่งเขาก็ได้โพสต์ ในช่องทาง X นะครับหรือว่าอดีตก็คือ Twitter เนี่ยเขาได้โพสต์ข้อความไว้ครับว่า Breaking news: Bangkok, Thailand is expected to host the Women's Volleyball Nations League Finals 2024 between June 20th and 23rd. The games would take place at the Indoor Stadium หัวหมากครับ โดยแปลเป็นภาษาไทยประมาณว่าข่าวด่วนครับ กรุงเทพของประเทศไทยเนี่ยคาดว่าจะได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง Nations League รอบสุดท้ายปี 2024 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 มิถุนายนครับโดยการจัดการแข่งขันเนี่ยจะจัดขึ้นที่ Indoor Stadium หัวหมากกรุงเทพครับ เพราะฉะนั้นพอข่าวนี้ออกมาท่านผู้ชมครับมันก็เริ่มมีความชัดเจนและเกือบจะฟันธงได้แล้วเหลือแค่เพียงการออกมาพูดคอนเฟิร์มของทางหน่วยงานอย่างเป็นทางการไม่ว่าจะเป็นทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยหรือทาง Volleyball World หรือทาง FIVB เองนะครับซึ่งล่าสุดท่านผู้ชมครับก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปว่าทางสมาคมวอลเลย์บอลก็ได้มีการเทียบเชิญสื่อมวลชนสายต่างๆในการที่จะเข้าร่วมการแถลงข่าวในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้นะครับเกี่ยวกับการเป็นเจ้าภาพ Volleyball Nations League รอบ Final ของไทยซึ่งนั่นหมายความว่าเราคอนเฟิร์มได้เกือบ 100% แล้วนะครับสำหรับการเป็นเจ้าภาพของเราในครั้งนี้และอย่างที่แอดมินได้เคยกล่าวไว้ในคอนเทนต์วอลเลย์บอลของช่องเรามาโดยตลอดท่านผู้ชมครับถึงความสำคัญของประเทศไทยเราในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน Volleyball Nations League หรือในอดีตก็คือ Volleyball World Grand Prix นั่นเองครับจากกระแสความนิยมเรตติ้งการตลาดการจัดการของเราไปจนถึงนิสัยใจคอความน่ารักสนุกสนานของคนไทยซึ่งเราได้รับเสียงชื่นชมล้นหลามไปทั่วโลกตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับเพราะฉะนั้นไม่มีทางเลยครับที่เราจะถูกละเลยจากการเป็นเจ้าภาพและเราต้องได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันทุกปีอย่างน้อย1สนามแน่นอนซึ่งมันเป็นแบบนี้มาตลอดครับนับตั้งแต่การแข่งขันยังใช้ชื่อเดิมหรือมีระบบการแข่งขันแบบเดิมก็คือ Volleyball World Grand Prix ครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วใน Volleyball Nations League 2023 ซึ่งไทยเราเป็นเจ้าภาพสนามสัปดาห์ที่ 3 กลุ่ม 6 นะครับ ซึ่งสนามไทยนี่เองครับก็ได้สร้างความยิ่งใหญ่และประทับใจมากๆนะครับ แก่ทั้งนักกีฬาระดับโลกและทีมงานของ Volleyball World เอง ที่ต่างก็ออกมาชื่นชมและยกย่องประเทศไทยกันในเรื่องของการเป็นเจ้าภาพอย่างชัดเจนครับ เพราะฉะนั้นในปี 2024 หรือปีนี้ท่านผู้ชมครับ เมื่อมีการประกาศสนามเจ้าภาพในช่วง 3 สัปดาห์ 3 สนามแรกออกมาแล้วเนี่ยไม่มีประเทศไทย คนไทยหลายคนก็อาจจะตกใจครับ แต่ก็เชื่อเลยครับว่าคนที่อยู่ในวงการวอลเลย์บอลโลกมานานเนี่ยหรือคนที่ติดตามมานานมากๆ คงคิดในใจไปล่วงหน้าแล้วครับว่ารอบ final เนี่ยมันจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ นอกจากไทยแลนด์ของเรานี่แหละ ก็บรรยากาศสนามกรุงเทพเมื่อปีที่แล้วโอ้โหมันยังดูครึกครื้นยิ่งใหญ่ไม่แพ้รอบ final หรือรอบสุดท้ายเลยครับเผลอๆดีกว่าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นปีนี้จึงไม่ใช่เรื่องประหลาดใจเลยครับที่ FIVB จะตัดสินใจเลือกไทยเป็นเจ้าภาพรอบ final ครับ ท่านผู้ชมครับหากเรา confirm 100% สำหรับการเป็นเจ้าภาพสนามสุดท้ายเนี่ยเท่ากับว่านี่จะเป็นครั้งแรกนะครับที่ไทยทำหน้าที่จัดรายการนี้ในรอบ final ครับ เพราะว่าถ้าย้อนไปเนี่ย Nations League จัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 2018 รวมถึงปีที่ 2 คือ 2019 เนี่ยก็ไปจัดรอบ final ที่เมืองหนานจิงของประเทศจีนนะครับ ปี 2020 ยกเลิกเนื่องจากโควิดครับ 2021 จัดที่ยูเรมินีประเทศอิตาลีครับในช่วงที่ใช้วิธีการแข่งขันแบบ bubble นะครับ ปี 2022 จัดที่เมืองอังการาประเทศตุรกีนะครับและล่าสุด 2023 ก็จัดที่เมืองแฮร์ริงตันของสหรัฐอเมริกาครับ ส่วนเมื่อปีที่แล้วครับอย่างที่บอกไปว่าไทยเราเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกครับรอบแรกสัปดาห์ที่ 3 ในกลุ่มที่ 6 นะครับซึ่งก็ได้สร้างภาพความสวยงามมากมายไปทั่วโลกนะครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อตอนวอลเลย์บอลเวิลด์กลางปีเนี่ยไทยเคยเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันรอบสุดท้ายมาแล้ว 1 ครั้งนะครับในปี 2016 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจะมี 6 ประเทศเท่านั้นนะครับที่ได้มาแข่งขันกันในรอบ final แต่ถ้าไทยได้เป็นเจ้าภาพเนชั่นส์ลีกใน รอบสุดท้ายในปีนี้นะครับก็จะมีทีมมาแข่งขัน 8 ประเทศเลยนะครับซึ่งถือว่าเยอะ มากกว่าในคราวที่เราเป็นเจ้าภาพคราวที่แล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับ Volleyball Nations League นะครับประเภทหญิงครับปี 2024 เนี่ยไปดูในสัปดาห์แรกก็จะมีการแข่งขันกันที่ตุรกีแล้วก็บราซิลนะครับสัปดาห์ที่ 2 จะแข่งกันที่จีนและสหรัฐอเมริกาส่วนสัปดาห์ที่ 3 จะแข่งขึ้นที่จีนที่ฮ่องกงนะครับและก็ที่ญี่ปุ่นครับ ท่านผู้ชมครับสุดท้ายนี่คือถือว่าเป็นข่าวดีมากๆครับสำหรับวงการวอลเลย์บอลไทยของเรารวมถึงวงการกีฬาไทยด้วยนะครับในภาพรวมเลยสำหรับการที่เราได้รับการคัดเลือกเป็นเจ้าภาพ VNL 2024 รอบ Final ซึ่งก็จะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการแล้วในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้นะครับซึ่งเราก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยตั้งตารอคอยฟังแน่นอนครับเกี่ยวกับรายละเอียดของการจัดการแข่งขันที่จะต้องมีการเผยแพร่ออกมาเป็นระยะต่อจากนี้แน่นอนครับที่สำคัญเนี่ยชาวไทยโดยเฉพาะแฟนๆวอลเลย์บอลคงเตรียมกัน เตรียมตัวกันกดจองตั๋วกันแบบแย่งกันสุดฤทธิ์สุดเดชแน่นอนครับ สนามน่าจะล้นทุกคู่แข่งขันครับ แม้จะไม่ใช่คู่ของไทยก็ตามครับ เพราะรอบ final เนี่ยก็จะเป็นทีมยักษ์ใหญ่ฝีมือฉมังทุกทีมมาเจอกันครับ ซึ่งแฟนๆก็จะคงเฝ้ารอที่จะได้ชมฝีมือของบรรดาทีมใหญ่ด้วยตาตัวเองกันอย่างแน่นอนครับ แอดมินก็ห่วงอย่างเดียวครับ เรื่องของตั๋วผีที่เขาจองกว้านซื้อไปเก็งกำไรกันเนี่ย ก็ต้องดูว่าฝ่ายจัดจะมีมาตรการในการป้องกันปัญหานี้ยังไงนะครับ เพื่อให้เกิดการกระจายตั๋วสู่มือของแฟนๆวอลเลย์บอลที่รักกีฬาชนิดนี้อย่างแท้จริงครับ ท่านผู้ชมครับสุดท้ายแล้วปีนี้นะครับความสำคัญอย่างยิ่งของทัวร์นาเมนต์ VNL 2024 ของไทย ก็คือการที่ทีมวอลเลย์บอลสาวไทย จะต้องทำคะแนนสะสมอันดับโลกให้สูงที่สุดเพื่อลุ้นโควต้าไปโอลิมปิกเกม 2024 ครับ ซึ่งจากอันดับเราตอนนี้ก็ถือว่าเราสตาร์ทในจุดที่เสียเปรียบทีมคู่แข่งอื่นๆ ทุกทีมที่อยู่ในข่ายลุ้นโควต้าที่เหลือเลยครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บชัยชนะให้มากที่สุดใน Volleyball Nations League ปีนี้ เพื่อสร้างประวัติศาสตร์นะครับเข้ารอบสุดท้ายโอลิมปิกเกมส์ไปด้วยกันครับ ท่านผู้ชมครับสุดท้ายครับไปดูในเพจ Volleyball World นะครับซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเป็น เพจ Facebook ที่ก็ค่อนข้างเอาใจแฟนๆชาวไทยครับในช่วงก่อนที่มีข่าวจากสมาคมเมื่อ 4 วันที่แล้วครับก็มีการโพสต์คลิปนะครับเป็นภาพการแข่งขัน Volleyball Nations League สนามที่ไทยที่ Indoor Stadium หัวหมากเมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสัญญาณค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามันไม่น่าจะเป็นใครไปได้นอกจากไทยในการเป็นเจ้าภาพรอบ final ปี 2024 นะครับ ก็มีการโพสต์คลิปภาพความประทับใจต่างๆของสนามไทยเมื่อปีที่แล้วก็ค่อนข้างสวยงามมียอดไลค์ยอดแชร์ค่อนข้างเยอะนะครับและก็นี่ถือว่าเป็นการความเคลื่อนไหวที่สำคัญของ Volleyball World เลยในการที่จะเหมือนกระซิบเป็นไกลๆครับว่า เราไปจัดที่คุณแน่นอนครับไม่ไปที่ไหนครับแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่สามารถประกาศอย่างเป็นทางการได้เพราะอย่างที่บอกก็ยังมีการพูดคุยหรือตกลงกันในเชิงเทคนิคการจัดการแข่งขันกันอยู่ระหว่าง Volleyball World กับประเทศไทยนะครับ รวมไปถึงหลังจากที่ทางสมาคมได้มีการให้ข่าวกับ สำนักข่าวต่างๆครับแล้วก็มีการพูดถึงว่าเราจะได้เป็นเจ้าภาพค่อนข้างแน่นอนแล้วทาง Volleyball World ก็ได้มีการโพสต์รูปภาพทีมสาวไทยครับพร้อมกับแคปชั่น Thailand นะครับ ซึ่งก็เป็นภาพของนักกีฬาไทยนะครับมาถ่ายภาพกันน่าจะเป็นภาพเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็สามารถตามเข้าไปดูกันได้นะครับ ท่านผู้ชมครับและทั้งหมดก็คือข่าวความเคลื่อนไหวครับของการเป็นเจ้าภาพ Volleyball Nations League ของเราในปี 2024 ในรอบ Final นะครับก็หวังว่าเราจะเป็นเจ้าภาพที่ยอดเยี่ยมอีกปีหนึ่งนะครับแล้วก็สร้างภาพความงดงามให้เขาเห็นว่าเราคือหนึ่งในสถานที่ที่เป็นเหมือนกับเมืองหลวงของวอลเลย์บอลโลกนะครับโดยเฉพาะในประเภทหญิงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับ สวัสดีครับ